ถ่ายยัง ถ่ายแล้วนะอ่ะ
อืม
อันนี้สั่ง
สั่งจากไหน
สั่งจาก Lazada มาค่ะ กรองแอร์กรองอากาศ
กรองแอร์กรองอากาศ สั่งจาก Lazada ได้เลยเนาะ
ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนกรองแอร์รถยนต์ อันนี้เป็นของ Honda City เลยเหรอ
ใช่ รุ่นอื่นก็มีให้เลือกเยอะแยะ
อืม อ่า
แบบว่านะ ไม่ได้เอากรรไกรเอาอะไร
อืม เปลี่ยนไม่ยากเนาะ เปลี่ยนง่ายๆเลยใช่ไหม
นี่นะ กรองอากาศ Honda
อ๋อก็สั่ง
กรองแอร์ Honda
ก็สั่งมาแล้วก็เปลี่ยนเองได้ง่ายๆเนาะ
กรองอากาศร้อยห้าสิบกรองแอร์ร้อยยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบแปด
อ๋อราคาก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงถูกกว่าในศูนย์
เดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนกันนะครับ นี่
เอาอะไรก่อนดี
ไหนที่ต้องเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนอันไหนก่อนหน้าหลังก็ได้หมดใช่ไหม
ใส่บับเบิ้ลมาให้ด้วย น่ารักจัง
อ๋อเอออันนี้อันนี้สั่งจาก
เอาอัน
Lazada ใช่ไหม
ใช่อันนี้กรองกรองแอร์เปลี่ยนข้างในรถ
เออ
อันนี้กรองอากาศ
อ๋อ
เอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนกรองแอร์ก่อน
ก็เปลี่ยนคู่ใช่ไหมอืมไปเปลี่ยนคู่
ไปเปลี่ยนกรองแอร์ก่อน เปิดให้ดูก่อนนะว่ากรองแอร์เป็นยังไง
อืม
แอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อแล้วเวลาเปลี่ยนนี่แล้วแต่เราหรือว่ายังไง ประมาณกี่เดือนกี่ปีถึงเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
หกเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
หกเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
อืม
ก็มีบอกด้วย
อืมวิธีเปลี่ยนนะ
ไม่รู้อะไร
อ่ะเปลี่ยนเลยไหมมา
แม่มึง
เดี๋ยวต้องมาเปิดข้างในใช่ไหมตรงไหน
ต้องเอาของ
นี่เหรอ
ใช่
อืม
กดตรงนี้สองข้างปุ๊บ เปิดอย่างนี้
อืม
เห็นไหม
มืดตึ๊บเลย
ง่ายมาก แล้วเราก็บีบสองข้างนี้ดึงออกมา จะมีสองข้าง
มันจะมีช่อง
จะมีที่บีบตรงนี้
อืมโอเคโอเคนี่นะครับก็มันจะมีที่ที่กดออกเนาะก็กดเข้าไป
ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ย
ใครๆก็เปลี่ยนได้นะครับ เครื่องกรองแอร์
ดำปี๋อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นปีแล้วค่ะ
โอ้โห นี่นะครับ ความต่าง
เหยียบเหยียบเหยียบ
ความต่างระหว่าง
อันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่
ของเก่าของใหม่อ่า อืม ก็เอาออกแต่สีขาวนี่ใช่ไหม
ถือหน่อยถือหน่อย ใช่แล้วเราก็ดูนะว่ามันใส่ยังไงตอนเอาออกอ่ะ
อืม อืม
มันใส่ นี่เอานี้ไว้ข้างนี้
อืม
แล้วมันมีลูกศรบอกด้วย
อืม
อ่ะใส่นี้
โอเค
นี่ไม่ได้เช็ดซะหน่อยก็ไม่เปื้อนเท่าไหร่มั้ง
อืม
เอาใส่ทีนี้ อืมก็จะใส่เลย
มีลูกศรชี้อยู่ชี้อยู่แหละ เวลาเปลี่ยนก็ดูตามลูกศรได้เลยนะครับ นี่ มันเป็นคล้ายๆกระดาษบางๆ
ก็
เบามาก
ก็จะใส่ใส่ได้แล้วเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไป
อืม ก็เอาใส่คืนที่เดิม
ดันเข้าไปเลยกึ๊บอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
อืม อืม
มันก็เราก็บีบข้างๆนี้กลับ
อืม โอเค
เอาของเก็บ
อืม
ไป เราไปดูหน้า
คุณหญิงก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลย
รถต่อ
เจ้าของรถใครก็ได้มาเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องไปไปให้เขาเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนเอง วิธีเปลี่ยนกรองแอร์ อันนั้นคือกรองแอร์ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ
กรองอากาศ
ต่อไปเป็นกรองอากาศ อากาศต้องเปลี่ยนหน้ากระโปรงรถใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราต้องเปิดฝากระโปรง
ตรงไหนนะ
ไม่ได้ล้างเลย
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปล้างเนาะ
ปึ๊บ
อืม ตรงไหนนะกรอง กรองอากาศ
โอ้ยลืมว่ามันร้อนเนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหมว่าเนี่ยมันร้อนอ่ะ
อืม
เปลี่ยนตรงนี้
โอ้โห
หัวรถร้อนอยู่
ต้องกดเหมือนกันใช่ไหม มีผ้าไหมนะ
ผ้าอยู่ข้างบนห้อง
อืม ต้องกดตรงไหน
มันร้อนอ่ะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มันร้อน
ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
ต้องเปิดอันนี้ แล้วก็เปิดอันนี้
อืม
มันร้อนนะ
นี่ไงเติบเติบ
ตอนนี้สองอันลง
นี่เหรอ
ร้อนไหม
นี่
เนี่ยเห็นไหม
มืออ๋อ มันก็เป็น
อยู่ตรงนี้เอง
เหมือนกระดาษเหมือนกันนะ
ร้อนว่าเพิ่งเพิ่งขี่ไปข้างนอกมานะคะ
อืม
แล้วก็ยกออกมาได้เลยเนี่ยนะ
อ๋อ
แล้วเราก็แกะอันใหม่มาเปลี่ยน
อืม อืม อืม
ค่ะเนี่ย ก็อันใหม่แล้วก็แกะมาเปลี่ยน
อืม
ดูเห็นไหมเนี่ย
เห็น
อันใหม่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เปลี่ยนให้อันอย่างนี้เลย
อ๋อ นี่ก็คือไม่ต้องอะไรสวมเข้าไปได้เลย
ใช่ เอาเนี่ยความต่างอัน
นี่ดำอันเก่าดำปีแล้วนะครับ
อันนี้ก็ปีหนึ่งได้แล้ว
อืม มีฝุ่นเกาะเขอะเลยเต็มเลย
ก็ทิ้งไป
อ่า ก็สวมไป
อ่ะ ยังไงเนี่ย เธอ เธอทำของฉันยังไงก่อน
อ่า สวมเข้าไป
ปึ๊บ
มันจะมีร่องของมัน
วางแค่นี้เสร็จแล้ว
นี่ไงรูตรงนี้กันนี่ไง คว่ำเออ
โอ้ย มันร้อน
อ่า แล้วก็ ล็อกเข้าไปนะ เออ นี่นี่
โอ้ย
มันก็มีตัวล็อกของมันนั่นแหละ ไม่ยากเลยเนี่ย ล็อกไป กดลง
ร้อน
อ่ะ เธอจับให้ฉันเลยฉันล็อกให้ นางกลัวร้อน
ไม่ได้กลัวร้อนแต่มันร้อนจริงๆ เพราะว่าเพิ่งขี่รถไปมา
นี่มันจะมีตัวล็อกของมันนะครับ นี่แล้วก็แค่กด นี่ฝั่งนี้กัน
เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ ใส่เป็นไหม
นี่
ใส่เป็นไหมนะ
นี่ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
เธอใส่ข้างนี้ของฉันผิดแล้ว
ผิดที่ไหนถูกเลยเนี่ยฝั่งนี้แต่ฝั่งเนี้ยดิ
ผิดแล้ว เอาถือถือถือ ผิดแล้วใส่ไปได้ยังไงเนี่ย
ฮะ
ถูกหรือ
ถูกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ฝั่งเนี้ยฉันกำลังปรับมันอยู่
โอ้ยร้อน
นี่
คิมเป็นยังไง
มันถูกแล้วนะที่ฉันใส่เมื่อกี้นะ
ใส่ยังไงเมื่อกี้
เนี่ยมันจะเออนะ เอาขึ้นเลย
เอาอะไรขึ้น หึ
เดี๋ยวนะ มันจะมีสามเส้นนะ
ยังไงวะน่าลืมไปแล้ว
สามเส้น ไปฉันดูนี่ฝั่งนี้ง่ายกว่า เดี๋ยวลองฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนู้นร้อนนะต้องระวัง อืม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  นี่
อืม อ่ะอีกข้างหนึ่ง ร้อนไหม
ร้อนอยู่ฝั่งเนี้ย เอ้ามันไม่เหมือนกันนี่หว่า
เหมือนสิ
เหมือนเหรอ
เออมัน
ไม่เหมือนนะ
มันเหมือนกัน เธอก็พลิกให้มันเหมือนกันสิ อ่ะ ช่างซ่อมรถหรือช่าง อะไรครับเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
ไม่เหมือนนะเนี่ย
เหมือน ตอนแกะออกก็แกะได้เลย เอาถือ ถือทำไม่ได้ก็ถือ
ร้อนนะระวังเนี่ย
อันนี้ใส่ยังไงเมื่อกี้เนี้ย ใส่ถูกหรือเปล่า อ้าว เปิดยังไงเนี่ย
นี่นี่อ่ะดูตัวอย่าง
ร้อนนะ
นี่ไม่ให้มันพลิกมาด้านนี้อ่ะอ๋อนี่ไงเนี่ยท่านี้เลยนี่ท่านี้ไม่ใช่เอาเข้าเอาขึ้นก่อน
ไม่อยากจะเปิด มันร้อน
เอาเอาตัวข้างล่างขึ้นเออนั่นแหละอ่าแล้วก็งัดลงเลยงัดลงงัดเลยเออนั่นแหละนี่
อันนี้อีก
ใช่
นี้อีก
อันนี้เข้าไปเลยกดเข้าไปเลยอืม
อืมเรียบร้อย
อืมเรียบร้อยไม่ยากไม่ยาก
แต่ว่าอย่าทำตอน
เอออย่าทำตอน <chuckles> อันนี้เพิ่งจอดรถใหม่ๆมาทำอาจจะร้อนตรงฝั่งนี้เป็นเหล็ก
เพิ่งจอดรถ มา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็
ปิดแค่นี้แหละครับเปลี่ยนไม่ไม่ยากไม่ยากแต่เรานานๆทำทีมดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ
ปิดเลย